จะเป็นยังไงถ้าคุณเห็นวิวทะเลแบบนี้ที่คอนโดทุกวัน โอ้โห ฟินสุดๆ 2 นาทีรีวิวโคตรไว ไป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 ให้จบนะครับ อยู่ที่ Marina bayfront วันนี้คอนโดที่แสนจะใกล้ใกล้ใกล้คนทำงาน แล้วก็ห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลต่างๆ ครบเลยเซ็นทรัลโรบินสันอันนั้นแหละ search ดูแล้วกันอยากจะรู้ว่ามันใกล้ที่ไหนนะครับ ถนนสุขุมวิทเพียงแค่เอื้อมเท่านั้นล่ะคุณนะครับ ที่นี่เขาก็มีของให้เยอะมากๆเลยเนี่ยแหละตามที่ผมหมุนไปหมุนมา พอคุณตู้เย็นใหญ่มากด้วยนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
ห้องนี้กว้างแค่ไหนคุณก็ดูผมเอา เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่ามันกว้างจริงๆนะครับ ทุกอย่างในนี้ก็จะเป็นแบบ soft close นะครับ ปิดเปิดได้อย่างสบายๆเลยนะครับ อ้าวหมุนโชว์หน่อยอีกสักรอบหนึ่งซิว่ามัน ใส่ของได้เยอะขนาดไหนนี่ก็ทำการรีวิวไปหมุนอีกที่นี่สนุกก็ต้องหมุนนี่แหละ <laughs> เอ๊ะจะขายอะไรดีนะครับ ไหนนอนนี่ดูซิโซฟามันนอนนิ่งแค่ไหนรีวิวแบบดื้อๆครับ นี่เลยนอนกันหลับแล้วนะตื่นนี่อ้าวไปต่อ ห้องนี้มันกว้างแค่ไหนก็ลองนอนให้ดูอีกทีนึงนี่6ฟุตจะนอน2คน3คนหรือ4คนก็นอนได้ นี่หมุนอีกทีดีไหมแต่งตัวตรงนี้ใส่เสื้อผ้าคุณผู้หญิงอะไรยังไงก็ลองดูแล้วกันนะ2 นาทีของเรามีค่ามากครับรีวิวให้จบภายในตอนนี้จะจบไหมอ้าวนั่งให้ดูครับวันนี้อยากจะทำงานใช่ไหมพิมพ์ดีดทิปแหละ พิมพ์ดูซิไปดูข้างๆดูซิว่าเปิดวิวออกมาจะเป็นอะไร นั่นเขาไม่ใช่เธอ เธอตกหลุมรักเขาแล้วใช่ไหม นั่นแหละครับวิวข้างห้องของเราก็จะเป็นภูเขานะครับ สบายๆแบบนี้อยากจะได้ทักมานะครับ35 ตารางเมตรทั้งขายและเช่านะจ๊ะ